สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ After Taste ครับผม
After Taste ครับผม วันนี้เราก็จะมาชิมกาแฟเหมือนเดิมแหละแต่วันนี้ 100% เป็นโรบัสต้าทั้งหมด แล้วก็จาก
ใช่
EP ก่อนอันเนี้ยที่เราโพสต์ไปอ่ะเป็นเทียบอาราบิก้าโรบัสต้าใช่ป่ะแต่บางทีเราก็จะเหมือนพูดประมาณว่าเฮ้ยโรบัสต้ามันรสชาติมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ฝาดมันเฟื่อนมันเหมือนทานอะไรอย่างนี้
อืมอืม เออ เออเออ
วันนี้ก็กลัวจะโรบัสต้าจะน้อยใจก็มีโรบัสต้ามาฝากกันเลย 2 ตัวแต่ว่ามีกาแฟ3ถุงเพราะตัวหมดไปแล้วเบรกตัวเองไม่อยู่นะครับเขาเรียกว่าเป็น
จะน้อยใจ ตัว ครับ
Fine โรบัสต้า
อ่า
จากร้าน Gem Forest หรือว่ากาแฟมณีพฤกษ์ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันแหละ
ครับ
วันนี้มีกาแฟ 2 ตัว Fine Robusta นะ ซึ่ง Fine Robusta เนี่ยคือผ่านกระบวนการ process แบบพิเศษของ Gem Forest เลย
อืม อืม
เพราะว่าโรบัสต้าเนี่ยอย่างที่รู้กันนะว่ามันปลูกได้ค่อนข้างแบบทั่วประเทศเพราะที่สูงที่ต่ำมันก็ปลูกขึ้นเหมือนกันให้ผลผลิตเหมือนกัน
อืม
แต่อันเนี้ยเขาปลูกที่น่านนะครับ แล้วก็เขาก็จะเลือกว่าปลูกพื้นที่นี้มา
อ๋อ
process ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก่อนละกันโรบัสต้าทุ่งช้างปลูกที่น่าน
ทุ่งช้างอืม
เป็นแก้วสีขาวนี่นะ process ด้วยเป็น fully wash นะครับ แล้วก็ใช้ยีสต์ด้วยเป็นยีสต์ process นั่นแหละ แล้วก็ใช้ยีสต์ที่ชื่อว่าลักเกียยีสต์อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าแต่ซึ่งมันก็จะมี
อ๋อ อ่าฮะ
taste note ประมาณว่า creamy body นะครับ toast ก็คือขนมปังปิ้งแล้วก็
อืม
nut แล้วก็ milk chocolate ซึ่งถ้าฟัง taste note โดยรวมเนี่ยเราจะคุ้นเคยแหละ
อืม
เพราะโรบัสต้าก็ taste note ประมาณนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของ3เม็ดด้วยกันไอตัวนี้เป็น
ใช่ก็เป็นประมาณนี้แหละ
blend เป็นโรบัสต้า blend ผมหาข้อมูลมาจากในเพจของ Gem Forest นะครับก็จะมี 3 ตัวด้วยกันมี 1 คือทุ่งช้างน่าน fully wash ก็คือตัวนี้เป็นหนึ่งในถุงนี้ด้วย
อืม อืม
แล้วก็ตัวหนึ่งเป็น semi wash ของ2แควน่านตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นจลินนะครับ yeast wash process เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่าใช้ยีสต์ตัวไหนนะครับก็จะเป็น
อืม
blend ของ 3 ตัวคือถุงนี้ก็จะเป็นแก้วนี้นะแก้วใส
อืม
นี้ก็เดี๋ยวเนี่ยจะมาชิมให้กันให้ดูว่าจริงๆแล้วโรบัสต้าเนี่ยมันไม่ได้แย่นะ
อืม
คือถ้า process ดีๆมันโอเค แล้วก็เผลอๆจะแข่งกับกาแฟพวกอาราบิก้าแบบดีๆได้เลย
ใช่ ใช่ใช่คือตอนที่บดมามันก็ได้กลิ่นค่อนข้างที่จะดีนะอืม
ใช่ อย่างที่บอกเมื่อกี้กลิ่นมันฟุ้งมากเลยมาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าครับเอาตัวนี้ก่อนละกัน
ใช่ มาเลยฮะ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเดียวไม่ได้
อ่าทุ่งช้าง
blend ชิมกันเลย
อืม โห อืม
เป็นไง เมื่อเทียบกับโรบัสต้าอีก
โห ลืมโรบัสต้าอีพีก่อนไปได้เลยครับลืมไปได้เลย
ใช่ไหมเห็นไหม ต้องบอกว่าเราคงจะชิมหมดแก้วไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะไม่งั้น
เดี๋ยวจะไม่ได้นอนกันคืนนี้
เราจะนอนไม่หลับนะครับ
เด็ดก่อน
คือตัวนี้ด้วยความที่เป็นโรบัสต้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึง body ช็อกโกแลต milky อะไรเงี้ยมันเป็นธรรมดาของโรบัสต้าอยู่แล้วแต่จุดเด่นของ
อืม
process แบบนี้ครับด้วยยีสต์เนี่ยมันให้กลิ่นการหมักที่แตกต่างออกมา
อืม
แล้วก็มีความเป็น nutty ถั่วที่ค่อนข้างเด่นมากๆ เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันมีอโรมาของความเป็นถั่วลิสงอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็มีกลิ่นที่คล้ายติดไวน์มานิดนึง
อืม
ซึ่งถ้าสมมติว่าอันเนี้ยอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นไกอายีสต์ถ้ายิ่งตัวนี้นะคือผมดันเผลอกินหมดไปก่อน แต่ตัวเนี้ยจะไวน์หนักกว่าตัวนี้อีกแต่ตัวนี้ก็ไวน์นะ มันจะมีกลิ่นความไวน์เป็น
อ่า
after taste อยู่อะแล้วก็มีความ
อืม
nutty อะไรเงี้ย
อืม
ผมจะนึกถึงสีแบบตาล
อืม
ออกแกมม่วงๆนิดนึง มันใช้ความแบบมีความหมักบวกกับความ nutty ผสมผสมกันอยู่อ่ะสำหรับพีทอ่ะ
อืม โอเคเดี๋ยวขอชิมอีกรอบหนึ่ง ก็สำหรับผมนะแบบรสชาติที่ช็อกโกแลตอ่ะเป็น milk chocolate แบบชัดแบบโคตรที่จะชัดเลย
อืม อืมอืม อืม
ด้วยความที่มันเป็นยีสต์เนาะงั้นมันจะมีความแบบหมักนิดนึงอ่ะนิดนึงนะขอพูดเทียบแบบตัวที่แล้วแล้วกันโอ้โหตัวที่แล้วนี่คือแบบว่ามันคือโรบัสต้าที่เรากินทั่วไปเลย
อืม อืมอืมกินมา อืม เออเออมันจืดแต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้จืดขนาดนั้นนะ
มันจืดเลย เออมันคล้ายๆเรากินอาราบิก้าเลยนะเออค่อนข้างโอเคนะจากการที่ดมตอนแรกมันก็แบบที่ช็อกโกแลต
เออ อืม อืมอืมอืม
ลอยมาอยู่เหมือนกันนะแต่ตัวที่แล้วเนี่ยเราจะโหกลิ่นมันจะไม่ไหม้หน่อยอะไร
เพิ่งคิดออกเมื่อกี้ตอนที่พีพูดถึงเรื่องถั่วคือถ้าช็อกโกแลตอะตัวที่แล้วอะช็อกเหมือนช็อกโกแลต
อืม
90% แต่ขมมากแต่ตัวเนี้ยมันจะเหมือนกินช็อกโกแลต
อืม
90% เหมือนกันแต่ผสมกับถั่วจะได้รสชาติที่แบบกลมกล่อมนุ่มนวลคล้ายเหมือน peanut butter
เออ
แต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับมีเนยอยู่โอเคเดี๋ยวไปเราไปชิมตัวถัดไปอีกตัวเป็น
โอเคเลย โอเค
blend คือตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวนี้ด้วยแต่มีตัวอื่นเข้ามาด้วยก็จะมี
หนึ่งอ่า ครับ
semi wash ด้วย fully wash ด้วยแล้วก็ผสมกันอยู่ในเรามาชิมอันนี้ก่อนนะโอเค
นี่นะโอเค อืม อ๋อ
ตัวเนี้ยด้วยความที่ว่ามันผสมกันมีความ blend มาเราจะแยกไม่ออกแล้ว
อืม
จุดเด่นที่พอ blend เนี้ยมันปรับปรุงมากขึ้น ตัวความเป็น nutty อ่ะจะชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ตัว body ที่เข้มข้นมากขึ้นสูงขึ้นนะครับแล้วก็ความที่เป็น peanut butter ที่ผมบอกหนักแน่นมากขึ้นเหมือนช็อกโกแลต 90% มากขึ้นลดความเป็นถั่วลงนิดนึงแต่ว่าอโรมาของความเป็นถั่วเนี่ยยังอยู่ครบแล้วก็กลิ่นของเขาอ่ะความเป็น
อืม
nutty ค่อนข้างแรง ด้วยความที่ตัวเนี้ยมันมียีสต์หลายตัวผสมกันอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหมักอะไรบางอย่างที่เราอธิบายไม่ถูก
ใช่ใช่
แล้วอีกอย่างจุดเด่นที่ไม่พูดไม่ได้คือ Fine Robusta ของ Gem Forest นะครับ character ของไอโรบัสต้าเนี่ยมันจะมีความฝาดกับเฝื่อนที่ผมพูดไปเมื่อ EP ที่แล้วใช่ป่ะแต่ตัวเนี้ยไอความฝาดกับเฝื่อนนั้นนะลดระดับ
ใช่
volume ลงไปแบบต่ำมาก คือแทบจะไม่รู้สึกว่ามันฝาดหรือเฝื่อนเลยอะรู้สึกว่ามันเหมือนอาราบิก้าปกติทั่วไปเลยแล้วผมรู้สึกว่าเม็ดแบบนี้นะ
อืม อือฮึ
ถ้าไม่ติดว่ามันเป็นโรบัสต้านะ เอาไปเทียบกับพวกอเมริกากลางได้เลยนะ พวกกาแฟโซน nutty อเมริกากลางบราซิลอะไรพวกเนี้ย
อืม โอเคสำหรับผมนะก็คือตอนที่ดมเนี่ย รู้สึกว่ามันจะแน่นกว่า
ทุ่งช้าง
ทุ่งช้างกินไปปุ๊บเนี่ยมันจะมี flavor ของโรบัสต้าคั่วเข้มๆแบบเหมือนของตัวที่แล้วสำหรับผมนะแล้วก็อย่างที่เดดบอกอะถั่วฮัทกว่าเดิมช็อกโกแลตสำหรับผมมันไม่ค่อยมีแล้วนะ
อ่า อืม อืม อ่า
แต่ว่า body เนี่ยแน่นกว่าน่าจะเป็น after taste หลังๆแล้วอ่ะมีความ ferment wine นิดนึง
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอะสำหรับโรบัสต้าก็อย่างที่เดดบอกอะคือถ้าไม่ติดว่ามันเป็นโรบัสต้าเนี่ยมันมากินเนี่ยอาจจะแบบ
อืม ครับ เออ เออ
มันคืออาราบิก้าคั่วเข้มอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอออันนี้เปล่าเลยได้เลย
เอออืม
คือสามารถเทียบกับกาแฟนอกได้เลยนะ
อืม
ช่วงหลังเนี่ยประเทศไทยเนี่ยครับเกษตรกรที่ปลูกโรบัสต้าเนี่ยแล้วก็คนคั่วรวมถึงคน process เนี่ยเขาก็มารวมหัวกันแล้วก็เริ่มคิดว่าฉันจะทำยังไงให้กาแฟโรบัสต้าที่เราปลูกได้ทั้งประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมูลค่าขึ้นไปได้ยังไงเหมือนกาแฟอาราบิก้าที่มันก็ถูกเพิ่มมูลค่ามาแล้วเพราะตอนนี้กาแฟไทยที่เป็นอาราบิก้าเนี่ยเผลอๆบางทีแพงกว่าไม่นอกอีกต่างหาก
อืม อ่า อืม เพิ่มมูลค่าให้มันได้ ใช่ใช่ ใช่ใช่
Gem Forest นะครับเป็นหนึ่งในคนที่เอาโรบัสต้าไปทำเป็น Fine Robusta ขึ้นมา แล้วก็ทำให้เหมือนกาแฟโรบัสต้าเป็นที่นิยมมากขึ้นเพิ่มมูลค่ามากขึ้นคลิปนี้ก็เป็นเหมือนคลิปที่จะคอยตอกย้ำแล้วกันว่าจริงๆอ่ะกาแฟบ้านเราอ่ะมันไม่ได้แพ้ประเทศอื่นเลย
อืม อ่า ใช่ใช่
ขอแค่มันมีการ process ที่ดีแล้วคุณเข้าใจอ่ะกาแฟแบบเนี้ยมันจะต้องชิมออกมายังไงอ่ะคนคั่วคน
เออ
process คนปลูกเนี่ยเหมือนกับ
เขาต้องมาคุยกัน
ต้องมาแลกเปลี่ยนกันแล้วเปลี่ยนความรู้กันว่าคนคั่วต้องการแบบนี้เกษตรกรจะปลูกแบบไหน
ใช่แลกเปลี่ยนกัน ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยแล้วมันทำให้กาแฟรสชาติดีขึ้นจริงๆ
ใช่ใช่
ถ้ามันไม่อร่อยจริงอ่ะผมไม่สั่งมา3ซองหรอก <laughs> แล้วมันหมดไปซองแล้วด้วยคือไม่ทันอัดรายการครับคือผมก็เผลอจริงๆอ่ะเผลอกินหมดไปซองนึงคือคลิปนี้อยากจะบอกเลยว่าโรบัสต้าไทยมันอร่อยมากถ้าทำแบบนี้แล้วผมก็ยินดีซื้อด้วยเพราะราคามันไม่ได้แรงเหมือนอาราบิก้า
อืม ใช่ ถูกต้อง
เนี่ยถ้าเม็ดดีๆของไทยก็ตกประมาณ1บาทเกือบ2บาทแต่อันเนี้ย2
อืม
ล้าน 10 กรัมเนี่ย180 บาทกรัมแล้วแบบไม่กี่บาทอะคือซื้อง่ายแล้วก็ชิมแล้วรสชาติออกมาแบบเนี้ยอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดไป EP ที่แล้วก็ไม่ได้พูดด้วยความที่เป็นโรบัสต้าครับเขาจะมีคาเฟอีนสูงกว่าอาราบิก้าเพราะฉะนั้นมันเหมาะคนที่กินตอนเช้ากินเข้าไปเพื่อให้
อืม
fresh ตื่นนอนแล้วก็แบบไปทำงานได้อะไรเงี้ย
อ่าสำหรับคนที่แบบชอบกินกาแฟดำๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าอาราบิก้ามันไม่ใช่ทางอ่ะมันเปรี้ยวมันอะไรเฮ้ยเนี่ยลองดูได้เลยลองดูได้เลย
ใช่ ใช่ลอง Fine โรบัสต้าดูลองสั่งไปดูแล้วลืมพูดไม่มีเปรี้ยวเลยนะ
ใช่ อันเนี้ย ใช่
ไม่มีความเปรี้ยวเลย
ใช่ มันไม่มีเปรี้ยวเลยมันคือกาแฟแบบที่เราคุ้นเคยกันแหละแต่รสชาติมันดีกว่าคุณภาพกว่ามันพรีเมียมกว่า
ใช่ ใช่มันพรีเมียมกว่าคือคุณแค่บดน่ะคุณก็รู้ได้ถึงความพรีเมียมแล้วว่ามันพรีเมียมกว่าโรบัสต้าทั่วไปจริงๆ
ใช่ ใช่ใช่เลย ใช่ใช่
แล้วสัมผัสเรื่องของความเป็นถ่านความเป็นไม้อะไรเงี้ยมันก็มีอยู่นะแต่บางเบามากจนแทบเราแทบจะลืมไปได้เลยอ่ะ
บาง ใช่ใช่ใช่
เพราะรส nutty ความหมักอะไรเงี้ยมันเด่นกว่าเยอะ
ก็ต้องบอกว่าเขาตั้งใจที่จะทำกาแฟตัวนี้ขึ้นมาจริงๆครับ
ใช่โอเควันนี้ก็คงจบไปเท่านี้นะครับฝากร้านของผมด้วยนะครับ
ประมาณนี้ครับ
Friendly Neighborhood Cafe นะครับกาแฟ
ครับผม
cold brew นะครับยังไม่ได้เอาโรบัสต้าไปทำ
โรต้ามา
cold brew เท่าไหร่เดี๋ยวขอทดลองทำแล้วก็ชิมเองก่อนถ้ารู้สึกว่ารสชาติมันโอเคพร้อมขายก็เดี๋ยวจะลองผลิตขายดู
โอเค ครับก็ติดตามได้ที่หน้าเพจเนาะ
ที่หน้าเพจ Friendly Neighborhood Cafe ครับผม
ครับใครที่อยากจะมีข้อแนะนำข้อเสนอแนะอะไรเนาะอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเลยเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับในช่องทางของ
ใช่
Facebook เนาะเพจ AFTERTASTE หน้า YouTube ด้วยนะครับขึ้นตรงนี้ก็ฝากไปกด Subscribe กันด้วยโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้เจอกันครับ
โอเควันนี้ก็คง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายับาย
ครับสวัสดีคร บ